อ่ะ อิดขนาด ได้มาปล่อยครับเดี๋ยวพี่น้อยจะนี่พอครับนี่ ส่วนติดตายก็ตายนะครับเนาะ ไอ้ติดตายเพราะว่า พอพี่น้อย ปลดออกซิเจนมาปุ๊บ ตายหลายครับนับพอตัวน้องครับเนาะ ไปลูกไป โอ้ยตัวนี้ทำรอดละรอดแล้วพากวางไว้ชั่วคราวทำเผื่อเผื่อฟื้น ตัวรอดก็รอดครับไป หนึ่ง โอ้ดีใจครับได้ปลา ปลากดเหลืองมาปล่อยครับ ลองไป นี่รอด โอ้ได้นักได้หลายครับรุ่นรุ่นนี้พี่น้อยอย่าปล่อยนะครับเนาะ <coughs> ดีเอาออกซิเจนไปครับอยู่หลายชั่วโมง สบายสบายเลย ตัวใดที่บาล็อกกับปล่อย เยอะครับเยอะ อันนี้ได้เยอะเลย ไอตัวติบ หล่อแรกครับ แกงเสตูนกันมากับปิ้งกินเนาะแก้มเรา อัน <coughs> ไปไปเลย นี่ครับปลากดเหลือง ปลากดเมืองเมืองเขาเนี่ยครับเนี่ยพี่น้อยมาปล่อยบ่อใหม่นี่เนาะครับเนาะ เนี่ยครับไป ไปเจริญเติบโต <coughs> จะได้ แผ่ เออไปพร้อมพร้อมทับพร้อมได้กลับไปเลย เอาไป วันนี้หมานขนาด วันนี้หมานขนาดแต้ๆเลยครับ เอาวางไว้เดี๋ยวเผื่อมันจะฟื้นครับมันกำลังหันนอกตะกี้เนาะ พอเดียวพอลงรถมาปุ๊บน้องขาดออกซิเจนนะครับเนาะพี่น้อยแบกมาไก่ละครับ วางไว้นี่ เออ มีความพร้อมก็ไป หายใจให้ทั่วท้องก่อน มีความพร้อมก็ไปครับมึงไงต้องตาย เดี๋ยวจะไปโต๊ะคำรอบครับ โอ้ได้ปรากฏวันนี้ลูกพี่ปลาไปตกตีไม้นะครับเนาะ พอหวาน <coughs> ได้มาปล่อยนักขนาด ครับมีความพร้อมไปเลย แต่ไส้นี่ก็ถ้าจะเอาทำเมนูกับข้าวกันนะครับเนาะ <coughs> มันขาดออกซิเจนกำเดียวครับตะกี้ ก็เป็นหมดแล้วครับ อ่าเผื่อมันฟื้นนะครับเนาะนี่มันอยู่นี่ เผื่อมัน ฟื้นคืนชีพได้ออกซิเจนไหม ได้นักครับได้นักโอ้ดีใจได้ปลากดเหลืองมาปล่อยใครได้มาแต่เมินแล้วครับ อันนี้ของเขาไม่ได้ซื้อได้หานะครับเนาะ เขาไม่ได้ซื้อ ไปตกเบ็ดเอา อันนี้เรียบร้อย เออหมูนี่มีโอกาสเป็น นี่รุ่นนี้เหมาะอะไรทั้งนี่ พอเพื่อมันจะฟื้น มันกำลังน็อกตะกี้นี่ครับ ไป ไป อยู่บ่อป่า บ่อยังไง แค่ลูกออกหลาน แค่ลูกออกหลานไปเฮ้ยหายใจ หายใจก่อน ค่อยๆไปแข็งแรงก่อนค่อยไป ยอดสุดยอดอะ โอเค ไอ้ รุ่นนี้ใหญ่ รุ่นนี้ใหญ่เอากินได้เลยนะครับเนาะ นี่ รุ่นนี้รุ่นนี้เลย รุ่นนี้เอาไว้ <coughs> ทำเมนูครับ ปล่อยกับตัวนี้ได้น้อย มันพวกไทยจะแกงส้มนะครับรุ่นนี้ สุดยอด อ่ะขอบคุณครับติดติดตามครับ สุดยอดเลย เอฟ ซี นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ มันพวกแกงส้มแกงเหลืองก็พอนะครับเด้อ อันนี้ก็ตาย อันนี้ยังมีโอกาส ยังหายใจปักงับปักงับอันนี้อยู่มันนักตะกี้นี่ครับพอพี่น้อยลงรถมาปุ๊บ อันนี้มีโอกาสรอดอยู่ครับ นี่โอกาสหายใจก่อน เร็วๆหายใจก่อนลูก มีความพร้อมกลับไปเลย อ่ามีความพร้อมแข็งแรงแล้วก็ไป อ่ะกินตัวปล่อยตัวนะครับเนาะ พี่น้อยมาปล่อยในบ่อซะพี่น้อยใหม่นี่ครับเนาะ เนี่ยที่ขุดใหม่นี่ครับ โอ้บ่อลึก ลึกถึงลึกมากครับนี่ อ่า อยู่รอดปลอดภัยแค่ลูกออกหลาน ออกแรงเดี๋ยวจะขุดอ้อมสระนี่ครับจะได้ปล่อยให้มันหากินในนาเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามครับ เอฟ ซี พี่น้อยครับ เดี๋ยวพี่น้อยกลับไปตกใหม่นะครับเนาะ รอดูผลงานรอบดึกครับ แล้วปะกันคลิปหน้าสวัสดีครับ